ชาวนาก็เกี่ยวข้าว นะ ชาวนาเขาก็เกี่ยวข้าว เอาผลผลิต แต่เราผู้ศึกษาธรรมทั้งหลาย นะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้หรือยังนะ พากันได้ผลผลิตหรือยังการภาวนานะ ฮะ หรือพากันดำนาเอาตอฟางนะ ขาดทุนหรือได้กำไรล่ะการภาวนา เหมือนกับชาวนาเนี่ย ได้ผลผลิตขึ้นเล้าไว้กินตลอดปีไหม หรือว่ามีแต่ข้าวลีบ มันก็ ต้องมาพิจารณาตัวเองนะเพราะธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว พระพุทธเจ้าประกาศธรรมไว้อย่างตรงไปตรงมา พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือ ที่เรียกว่าพุทธวจนะ ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ศึกษากันมาแล้วทั้งนั้น ไม่มีใครไม่ได้ศึกษาหรอกถ้าเป็นผู้ศึกษา ครูบาอาจารย์ รุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆมาจนถึงตอนนี้เป็นผู้ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้วทั้งนั้น อยู่ที่ใครจะปฏิบัติได้ปฏิบัติไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ศึกษา อันหนึ่งเด้อนะจะกล่าวตั้งแต่ต้นให้ฟังนะเป็นความเข้าใจผิดนะ ครูบาไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะของลูกศิษย์สำนักพุทธวจนะ เขามาคอมเมนต์บอกว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะ นำคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยมาเปิดเผยเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เราฟังแล้ว เราเลยเห็นความหลงผิดของเขาความเข้าใจผิดของเขา บางคนคิดว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์นี่ ได้นำคำสอนที่ไม่มีใครเคยสอนมาสอน อันนั้นเป็นความเข้าใจไม่ถูกนะ เมื่อเข้าใจไม่ถูกเราก็จะแสดงพระพุทธวจนะ โดยตรงเพื่อให้เข้าใจได้ถูกนะ พระพุทธวจนะที่อาจารย์คึกฤทธิ์นำมาสอนนั่นก็ออกมาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละ นะครูบาอาจารย์ผู้ศึกษาธรรมทั้งหลายท่านก็ศึกษามาแล้วทั้งนั้นอันเดียวกันนะ ศึกษามาแล้วทั้งนั้น นะ ตั้งแต่มีประเทศไทยมานี่พระไทยเราก็ศึกษาพระพุทธวจนะมากันทั้งนั้นนะ แต่ใครเอามาทำหรือไม่เอามาทำนี่ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ พระรูปไหนโยมท่านไหนศึกษาแล้วเอามาทำได้ นั่นเห็นไหม ไม่ใช่เราไม่รู้เลยไม่ใช่พระ สงฆ์ไปในประเทศไม่รู้เลย มันจึงมีการกล่าวหาพระสงฆ์ใน สังฆมณฑลไทยเนี่ย นะ ผ่านจากลูกศิษย์สำนักพุทธวจนะเพราะเขาไม่เข้าใจคำว่าพุทธวจนะ เขาคิดว่า เป็นคำพึ่งเป็นตำราพึ่งมีขึ้นมาในโลกกันนั่นเห็นไหมล่ะ เราก็ศึกษากันมาแล้วทั้งนั้นครูบาอาจารย์ผู้ศึกษาปริยัติธรรมก็ศึกษา อันเดียวกันกับที่ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ศึกษานั่นแหละ ทำไมเราจะไม่รู้นะเห็นไหมล่ะ ฮะ แต่เราไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นนะ เรากลับ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเรากลับอัศจรรย์ในพระปัญญาของพระพุทธเจ้าซึ่งมี ต่อการมองโลกใบนี้ นะ พระพุทธเจ้าสอนอะไรครูบาก็ได้ศึกษามาแล้วทั้งนั้น เราศึกษาด้วยเราเอามาปฏิบัติด้วยอย่างลงสู่ใจด้วยเป็นผลในใจด้วยอย่างที่กล่าวข้างต้นว่า พากันทำนาได้ผลหรือยัง เป็นชาวนาได้เกี่ยวข้าวไหม เป็นชาวพุทธได้วิมุตติธรรมไหม ได้ความพ้นทุกข์ในใจไหม ถามตรงๆตรงนี้แหละอย่างตรงไปตรงมาว่าพากันพ้นทุกข์หรือยัง ศึกษาธรรมทรงจำธรรมรู้จักธรรม นะ พากันได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากการปฏิบัติหรือยังนะ ถ้ายังไม่ได้ ก็ให้ย้อนเข้าไปในใจตนค้นขวายเอาประโยชน์ตนว่าเราท่านทั้งหลายมาศึกษาพุทธศาสนานี้ มาศึกษาพุทธวจนะนี้ นะเพื่อจะถอดถอนกิเลสตัณหาออกจากใจ เพื่อจะถอดถอนความทุกข์ออกจากใจไม่ใช่หรือนะ นี่พากันมาศึกษาโดยประเด็นใด เพื่อที่จะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาฟาดฟันใคร ฮะเอามาฟาดฟันกิเลสไม่ใช่หรือ ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นภาษามคธซึ่งแปลมาโดยสำนวนไทย แต่ท่านน้อมลงมาสู่หัวใจจึงเห็นแจ้งด้วยใจ ในภาษาของชาวบ้านในภาษาของ บ้านเรานี่ เมื่อท่านรู้แจ้งเห็นแจ้งได้ผลจากการปฏิบัติแล้วจึงนำมาบอกมาสอนผ่านภาษาของเราท่านทั้งหลายให้ได้เข้าใจกันง่ายๆ ไม่ได้ออกนอกแนวเลย สอนเรื่องศีล เรื่องสมาธิ เรื่องปัญญา เรื่องพระนิพพาน อย่างตรงไปตรงมาอยู่ทุกๆ สำนัก ถ้าจะติท่านก็ต้องติส่วนที่เขาสอนออกนอกแนว สอนไปเรื่องที่ไม่ใช่การดับทุกข์ นั่นไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย นี้จึงจะหยั่งลงสู่พุทธวจนะที่แท้จริง ผู้ศึกษาพุทธวจนะเกิดเป็นพระอริยสงฆ์ขึ้นมาในโลก นี่มันจึงจะสมควรว่าเป็นผู้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างได้ผลนะ เป็นชาวนาที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตขึ้นเล้าขึ้นยุ้งฉาง เอามาบริโภคกินได้ตลอดทั้งปี